สวัสดีค่ะ สวัสดีที่ประเทศอินเดียนะคะ พบกันเช่นเคยกับ Kitchen Loso อาหารไทยในอินเดียนะคะ หลายๆคนถามว่านี่อยู่เมืองไหน รัฐไหนของประเทศอินเดียนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่ารัฐที่มีอยู่เมืองที่มีอยู่ เป็นเขตเกษตรกรรมนะคะ ซึ่งพอบอกว่าอ่ะเขต เอ พี อันดาพราเดชนี่อยู่อยู่ตรงไหน บางคนอาจจะไม่คุ้นหูนะ ไม่คุ้นหู ส่วนมากอ่าที่ เอ่อเราคุ้นหูก็จะมีกันเมืองหลวงของอินเดียนะคะ พวกเดลีอ่าพวกตามเมืองใหญ่ๆอ่าเชนไนนะคะ ที่มีสนามบิน international อะไรแบบนี้นะคะ จะคุ้นหูกัน บังกะลอนะคะ บังกะลอแถวนั้นนักเรียนไทยเราก็เรียนอยู่แถวนั้นเยอะนะคะ แต่แถวนี้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะคะ เกษตรกรรมเลยไม่ค่อยคุ้นหูสักเท่าไหร่อ่าที่นี่เรียกว่า เรียกสั้นๆว่านะคะ เอ พี ถ้าบอกว่า เอ พี เนี่ยคือคนอินเดียทุกคนรู้นะคะ แล้วก็ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวนี้จะขึ้นไว้ให้ดูหน้าจอนะ ชาวอินเดียแถบนี้นะคะ เรียกว่าอันดาพราเดชเนาะ ภาษาไทยก็อันธรประเทศนะคะ ตามนี้เลย ท่านสามารถ ถ้าอยากรู้นะคะ ถ้าอยากรู้คือสามารถค้นหาใน Google นะคะ พิมพ์พิมพ์ เนี่ย คำที่นี่ขึ้นขึ้นหน้าจอไว้ให้นี่นะคะ ลองพิมพ์ดูนะคะ สรุปนะคะ สรุปที่ที่นี่อยู่ตรงนี้นะคะ คือเมืองราชมันดี รัฐอันดาพราเดช หรืออันธรประเทศ อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศอินเดียนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวเหรอ มันก็มีนะ เหมือนก็เอ่อแต่ว่าคือมันจะไม่จะไม่ดัง จะไม่เหมือนกับแถวเอ่อภาคกลางอะไร แล้วก็ภาคเหนือไปฝั่งนู้นนะคะ เพราะว่าแถวเนี้ยมันเป็นพื้นที่การเกษตรซะเป็นส่วนใหญ่ส่วนมากนักท่องเที่ยวจะไม่ไม่นิยมในการลงมาแถบนี้นะคะ อากาศสภาพอากาศของเขตนี้นะคะ ของรัฐนี้เนาะเอ่อนึกถึง เอ่อภาคใต้ดีกว่า ภาคใต้นะคะ ภาคใต้ของไทย มีเอ่อ หนาวนิดหน่อย ไม่หนาวแค่เย็นๆอะไรแบบเนี้ยพอถึงหน้าหน้าหนาวเนาะก็เย็นๆนะคะ อากาศจะเย็นๆแล้วก็มีหน้าฝนมีหน้าร้อนปกติ เหมือนนี่คิดว่านะสำหรับตัวนี้นะ เหมือนภาคใต้ของไทยมากที่สุดเลยนะคะ ช่องของนี้นี่เป็นช่องเล็กๆนะ ช่องเล็กๆ เอ่อ นี่ทำวิดีโอเพื่อถ่ายทอดนะ ถ่ายทอด อ่า ชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเรามากกว่านะคะ บางทีนี่ก็ไม่อยากพูดถึงเกี่ยวกับอินเดียมากนักนะ เพราะนี่ นี่ไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่า เอ่อ ไปบิดเบือนข้อมูลต่างๆ อันนี้มันไม่ได้นะคะ พูด พูดเยอะไม่ได้นะ <laughs> เดี๋ยวพามาทางนี้หน่อยดีกว่านะ มาดูต้นไม้ของนี่ก่อนดีกว่าเนาะ ขนุน อันนี้เป็นสายพันธุ์ของอินเดียนะคะ เอ่อ ตอนที่นี่มาใหม่ๆ ขนุนยังไม่มีนะคะ ขนุนนี้ประมาณ เอ่อ สาม สามปี น่าจะสามปี สี่ปีน่าจะได้นะคะ แต่ยังไม่มี เอ่อ ดอกออกมาให้เลย หรือว่า หรือว่ายังไม่ถึงเวลานี้ก็ไม่แน่ใจนะนี่ไม่มีความรู้เรื่องขนุนนะคะ ขนุนอินเดียก็มีรสชาติหวานเหมือนกันนะคะ อร่อย อร่อยเหมือนของไทยเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนี่เลย ฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งสองต้นนี้เป็น อ่า สายพันธุ์ของอินเดียนะคะ ที่จริงมันก็มีหลายต้นนะ ฝั่งข้างหลังนู้นไปก็ยังมีอีกนะคะ อันนี้เป็นสายพันธุ์ของอินเดียนะคะ น้อง เอ่อ เขาก็เอามาปลูกเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีอยู่หลัง หลังที่นี่มาแล้ว นี่มาทำงานแล้วนะ ปลูกฝรั่งต้นนี้ อันนี้ฝรั่งต้นนี้ประมาณสองหรือว่าสามปี ไม่ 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 ไม่ถึงสามปีนะ น่าจะ น่าจะปีสองปี นี่แหละ ประมาณนี้แหละ เอ่อ ลูกมันน่ะ นี่ไม่เคยได้แตะเลยนะ ไม่เคยได้แตะเลยนะคะ ฝรั่งนี้นี่ไม่เคยได้แตะเลย เอ่อ ขนาด เอา เอาอันนั้นนะ เอา เอากระดาษนะ เอากระดาษมาห่อไว้นะ อยู่ๆมันก็หายไป อยู่ๆมันก็ดาษกระดาษมันก็ทิ้งเกลื่อนกลาดอยู่ใต้โคลนนี่แหละ คือเป็นฝีมือน้องลิงนะคะ ลิงเนี่ยจะเอาไปซะก่อนนะ ก่อนที่เราจะได้กินนะคะ <laughs> หันมาดูทางนี้ดีกว่า ดู ซากของ เอ่อ ต้นหอม ต้นหอมของนี่นะ นี่ดูต้นหอมก่อน ต้นหอมสวย สวยมาก นี่จะปลื้มใจมากๆเลยที่ว่านี่ปลูกผักแล้วแบบมันขึ้นมาสวยแบบนี้นะคะ นี่ดู นี่ นี่ร่องรอยนะ ร่องรอย นี่ นี่ก็เป็นร่องรอย ในยามว่างนะคะ ยามว่าง ว่างจาก อ่า งานอะไรแบบเนี้ย นี่ก็กับตาลุงสองคนนะ คู่หู <laughs> คู่หูของนีนะคะ มาช่วยขุดแปลงให้นี แล้วก็ เอ่อ เอาต้นหอม เอาผักต่างๆเนี่ยของนีมาปลูกนะ เป็น เป็น เอ่อ ผักสวนครัวนะคะ ผักสวนครัว แต่ก็มี อันนี้ผลจากน้องลิงนะคะลิงเขาฉลาดนะเขาฉลาดเขาไม่กินใบนะคะเดี๋ยวนี้ให้ดูใบนะเขาเด็ดทิ้ง นี่ไงนี่นี่ซากของใบที่เขาเด็ดทิ้งเขาไม่กินนะแต่เขาจะแงะกินแต่หัว เอ่อ ขุด ขุดดิน เอาเอาหัวด้านในน่ะมากิน ฉลาดจริงๆ ชาวอินเดียบางกลุ่มนับถือนับถือหนุมานนะคะหนุมานวานรก็คือลิงเนี่ยการไล่ลิงที่ดีที่สุดก็คือการไล่การใช้เสียง งัวงัวเหมือนกันนะคะงัวในประเทศอินเดีย งัว เอ่อ ชาวอินเดียนับถือเอ่อใน ฐานะเอ่อพาหนะของพระศิวะนะคะ อีกอย่างหนึ่งควายควายนะคะเราก็จะเห็นเดินตามท้องถนนนี่เต็มไปหมดเลยควายเนี่ยก็คือในในอินเดียนะคะควายนะส่วนมากนม นมที่เรากินนะคะส่วนมากจะเป็นนมควายนะคะนมควายบ้านเรากินนมอะไรนมวัวใช่ไหมอ่านมวัวแต่ที่อินเดียเขาใช้นมควายกินกันนะคะนมวัวก็มีนะแต่น้อยนะคะแต่ส่วนมากจะเป็นนมควายซะมากกว่านะคะ เกวียนเกวียน ที่อินเดียนะคะส่วนมากเกวียนเนี่ยเขาจะใช้ใช้วัวใช้วัวนะคะทำเกวียนนะไม่ได้ใช้ควายควายเนี่ยเขาเอาไว้ ทำผลิตนมอันนี้นี่นี่พูดถึงภาพรวมของเขตนี้นะคะเขต เอ พี นี่เนาะสิ่งที่นี่เห็นนะคะแต่ว่าถ้าอาจจะไปภาคอื่นเช่นภาคเหนือหรือว่าภาคใต้สุดภาคกลางอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นี่คือนี่ไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นนะนี่นี่จะสัมผัสอยู่แถวเขต เอ พี นี่มากกว่านะคะ แต่ละภูมิภาค แตกต่างกันนะคะแม้แต่สภาพอากาศยังแตกต่างกันนะต่อไปนะคะต่อไปหันมาทางมะละกอของนีบ้างนะมีผู้ชมหลายท่านบอกว่าให้นีปลูกมะละกอด้วยนีปลูกนะคะมะละกอนีปลูกนะ แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูหาหาซากหาร่องรอย น้องลิงนะคะน้องลิง ไม่ทันส่วนมากลิงที่นี่นะคะถ้าไม่ใช่มะละกอสุกนะเขาจะกินยอด กินใบ อันนี้เล็ดลอดตามาได้ยังไงก็ไม่รู้วันก่อนลูกใหญ่แล้วนะนั่งโม้กับเด็กเอ่อเรื่องทำเรื่องลอยกระทงอยู่นะคะเอาไป เขากินไม่ได้หรอกเขากินไม่ได้หรอกมะละกอเขียวอ่ะเขาก็เด็ดไปเล่น เอ่อตัวเล็กๆเด็ดไปแล้ววิ่งพาวิ่งไป เอาไปกินได้ไม่ได้เขาก็เอาไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย ฮักเร็วฮักเหลาฮักท้องอ้นเหรอนี่ รอบแรกฮักตรงนี้พอรอบที่สองหมดตอนนี้ขึ้นมาตอนนี้ขึ้นมาช่วยมันฮักซะแล้วเหลา นี่ ฝีมือใคร มาดูที่น่าสงสารที่สุดนะคะน่าสงสารที่สุดก็คือต้น ดูหักกี่ท่อนนะตั้งแต่เกิดมา หนึ่งท่อนหนึ่งท่อนที่หักไปแล้วนะคะอ่าหนึ่งท่อน เอ่อขึ้นมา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 อ้าวนี่หักสองท่อนหักสองท่อน ตรงนี้ เอ่อท่อนที่หักท่อนที่สองเนี่ยมันกำลังขึ้นแตกมาสวยนะแต่ตอนนี้ดูสภาพ ใบหมดแล้วเหลือแต่ยอดนิดนึงนี่ <laughs> อากาศดีมากเลยอะลมเย็นเย็นตอนนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะคะไม่มีอะไรแล้วนะวันนี้นี่คิดว่านี่จะจบคลิปไว้แค่นี้นะคะเอ่อมีอะไรเม้นมาพูดคุยเม้นมา เอ่อถามทักทายแนะนำได้นะคะเกี่ยวกับอินเดียเหมือนกันถ้านี่ตอบได้นี่ก็ตอบนะถ้านี่ไม่รู้นี่ก็ตอบไม่ได้นี่ก็จะไม่ตอบนะคะ เดี๋ยวเราไปจบกันข้างหน้าดีกว่านะพอดีบรรยากาศดีเดี๋ยวไปดูเอ่อสวนหน้ากันดีกว่านะว่าอากาศแถวนั้นจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้ แน่นี่จะชอบบรรยากาศแถวนี้มากเลยนะมีควันไฟอุ่นๆนะคะแล้วก็มีสวนกล้วยลมเย็นๆตอนนี้ ยังไงล่ะยังไงล่ะก็คิดถึงบ้านเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวนี่จะกลับบ้านประมาณเดือนธันวานะคะเดือนธันวาประมาณ ปลายปลายเดือนเนาะจะกลับบ้านปีใหม่นะคะ อ่ะโอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ฝาก Kitchen Loso อาหารไทยในอินเดียด้วยนะคะผิดพลาดประการใดนี้ก็ต้องขออภัยด้วยค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย